ทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม Roblox Map Book Heaven อาร์ พี เหมือนเดิม พอละ โอ้ย เออ วันนี้เราจะมาจัดรถแห่ใน Book Heaven อาร์ พี นะครับ นี่ไม่ใช่เซิร์ฟ V นะ ไอคนหายไปไหนหมดวะ นี่ไม่ใช่เซิร์ฟ V นะ อันนี้เป็นเซิร์ฟปกติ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  เดี๋ยวเราเอารถบรรทุกออกมาก่อนแป๊บนึงนะ เราจะจัดเป็นธีมอะไร ก็รอดู อืม เอา เอาธีมไหน ฮึบ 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 ติ๊บ หรือ ติ๊บ ติ๊บ เออ อันนี้ลุกขึ้นได้ ปึ๊บ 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 ตึบ ตึบ เออ ประมาณนี้แล้วกัน เราจะจัดรถแห่ธีมอะไรดีครับทุกคน เดี๋ยวคิด เดี๋ยวคิดแป๊บนึงนะทุกคน ธีมไหนดีเนาะ เอาธีมอันนี้ไหม ธีม พวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรทุกคน เออ อะไรก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้หกโมงเช้าแล้ว เดี๋ยว ถ้าคิดได้เดี๋ยว วาร์ปเลย วาร์ปไม่งั้นคลิปนี้เป็น โอเค เป็นธีมเกษตรนะครับ อย่างแรกคือเราต้องวางต้นไม้ เฮ้ย เอาต้นใหญ่ๆ เนี่ย โอ้ มาทุกคน อ่ะ ตั้ง เออ แล้วก็ตั้ง ต้องมี อะไร มันต้องมีแบบไล่เป็นไล่อะไรประมาณนี้ บ๊อบ วางพ็อป แล้วพ็อปเรามีแค่สิบห้านะ รถธีมเกษตรของเราจะเป็นยังไง วาง แล้วเสร็จแล้วอ่ะ เราก็จะมา แล้วเราอ่ะจะแห่ไปทั่วเมือง Book Heaven โอเค เนี่ย รถแห่ธีมเกษตรเศษเศษ เดี๋ยวจะต้องมี พ็อป อะไรนิดหนึ่ง โอ้โห ใหญ่ ใหญ่มากแม่ เนี่ย ประมาณนี้ แล้วก็จะมี โอ้โอ้ อ๋อ นึกว่าขึ้นไปยืนได้ แล้วก็จะมีแบบ อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มดีกว่า พ็อปใช้ไปแค่ห้าอย่างเอง เหลืออีกตั้งสิบอย่าง อ๋อ เราต้องมีป้ายนะทุกคน กระเป๋าเรา มีอะไรให้ใช้ได้บ้าง เนี่ย ต้องมี บันได ดีด โอ้ยใครไม่มาชนเลย เอ้า พ็อปเรา เนี่ย เดี๋ยวต้องตั้งป้ายก่อน โอ้ย ชายชาจีเอ้ย เดี๋ยว ขอวางบันไดให้ได้ก่อนนะ ทุกคนติดป้ายเรียบร้อยแล้ว รถแห่เกษตร ตอนนี้ได้เวลาตกแต่งเพิ่ม เพราะว่าพ็อปเรายังมีอยู่ นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่ม แผ่นดินไหว เพิ่มไฟนะครับ ทุกทุกคน เนี่ย แน่ ไง สวย สวยเลย แล้วเสร็จแล้วเราก็จะแห่นะ เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราวาร์ปไปตอนที่เราสร้าง เออ เดี๋ยววาร์ปไปตอนสร้างเสร็จเลยทุกคน เสร็จแล้วครับ เราจะ รอตอนหกโมงเช้าเลย ทุกคนตอนนี้เราจะเริ่มแห่แล้วนะ แห่กันตอนฝนตกเลย ตอนเจ็ดโมง ตอนนี้เราเริ่ม แห่ไปทั่วเมือง Brookhaven แล้วนะครับ อันนี้เป็น อี พี หนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี สอง เราจะทำอะไร เดี๋ยวเราไปลองแห่ตรงบ้านคนกันดีกว่า ขึ้นเลยขึ้น โอ้ โอ้โห เออ ลงลงลง ทั้งในเกมทั้งในชีวิตจริงเนี่ย ตอนนี้ฝนตกหมดเลย งั้นทุกคน สำหรับวันนี้ ก็ แค่นี้นะครับ แป๊บนึงนะ สวัสดีครับ มาดูกันว่า อี พี สอง เราจะทำเกี่ยวกับรถแห่แบบไหน บ๊ายบาย